โจนาธานโบลิงกิ ดาวยิงทีมชาติคองโก เริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งในบ้านเกิดกับทีมโจโมคอสมอส หลังจากนั้นในปี 2014 ย้ายมาค้าแข้งกับทีม TP มาเซมเบ้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมคว้าแชมป์สโมสรทวีปแอฟริกาในปี 2014 ถึง 2015 ด้วยผลงานที่โดดเด่น JB ออกผจญภัยในยุโรปกับสตองดาลีแอชทีมชั้นนำแห่งลีกเบลเยียม เมื่อฤดูกาล 2017 แต่โอกาสลงสนามไม่ได้มีมากนักทำให้ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับมูสครอนเปลูเวล จากนั้นย้ายร่วมทัพไปยังรอยัลอันเวิร์ปที่นี่เขาถูกปล่อยยืมกับ 3 สโมสรอย่างยูเปนทีมในลีกเบลเยียมในปี 2019 ถึง 2020 อันคาราคูคูในลีกตุรกีในปี 2020 ถึง 2021 และในปี 2021 กับโลซานสปอร์ตในลีกสวิตเซอร์แลนด์ จากนั้นย้ายมาหากินในไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ระเบิดฟอร์มเก่งตั้งแต่ปีแรกทำ 26 ประตู 9 แอสซิสต์จาก 53 นัดรวมทุกรายการ ส่งปราสาทสายฟ้าซิลทริปเปิลแชมป์ทว่าด้วยปัญหาการควบคุมอารมณ์ทำให้ JB ไม่ได้ไปต่อกับทีม น่าสนใจว่าปลายทางจากนี้เขาจะได้ไปวาดลวดลายที่ใด